กว่า 20 ปี อาชีพคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ที่คนในชุมชนยึดเป็นอาชีพหลักมาหลายรุ่น จนสามารถสร้างรายได้จากค่าแรงและการรับซื้อเศษวัสดุอิเล็กทรอนิกส์เฉลี่ยถึงคนละ 15,000 บาทต่อเดือน จนมีการประเมินว่าในแต่ละปีจะมีจำนวนขยะที่เข้ามาในพื้นที่ตำบลแห่งนี้มากกว่า 60,000 ตัน นายประสิทธิ์ชัยผังรอดรัตน์ ปลัดอาวุโสอำเภอฆ้องชัยเล่าว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพสุจริตที่สร้างงานในชุมชนกว่า 20 ปี แต่ผลจากการสัมผัสสูดดมทำให้ชาวบ้านกว่า60%เสี่ยงที่จะรับพิษจากสารตะกั่ว ทั้งนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังระบุว่า ผลจากการสุ่มตรวจเลือดของชาวบ้าน 12 หมู่บ้านในตำบลนี้ กลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่ 80 ราย พบสารตะกั่วในเม็ดเลือด 3 ราย แต่ในเด็กเล็ก 129 ราย กลับพบความผิดปกติของเม็ดเลือดปนสารตะกั่วถึง 21 ราย
สิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าเมื่อก่อให้เกิดรายได้คนก็ไม่ค่อยกลัว กลัวหนี้มากกว่าก็ไม่มีเงินใช้หนี้มากกว่าชีวิตตัวเองที่จะสัมผัสกับสิ่งที่เป็นตะกั่วทั้งสารพิษต่างๆที่นำเข้าสู่ร่างกาย
ในแต่ละวันตามศูนย์เด็กเล็กในตำบลนี้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจำตำบล จึงต้องเข้าตรวจเช็คสุขภาพให้กับเด็กเล็ก โดยเฉพาะหนูน้อยรายนี้ ซึ่งพบปัญหาค่าตะกั่วในเม็ดเลือดที่มีปริมาณสูง เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลจึงต้องเข้าติดตามอย่างใกล้ชิด
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเขามาตรวจสารตะกั่วเราถึงรู้ว่าเด็กพัฒนาการค่ามาตรฐานมันผิดปกติค่ะเราก็ได้ออกติดตามค้นหาผู้ป่วยตามหมู่บ้าน
นอกจากสิ่งที่ชาวบ้านต้องสัมผัสโดยตรง ปัจจุบันด้วยปริมาณขยะที่เหลือจากการชำแหละชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีปริมาณมากกว่า 50,000 ตัน ในบริเวณบ่อขยะในตำบลนี้ ยังกลายเป็นมลภาวะทางอากาศที่สร้างมลพิษร้ายตายผ่อนส่งอีกด้วย ข่าว5หน้า1 รายงาน